สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉันคัตติยาสวัสดิผลสมาชิกสภาผู้แทนรัษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยและรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันก็จะมาขอถแถลงใน3ารประเด็นของพรรคเพื่อไทยด้วยกันนะคะเรื่องแรกค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ งบประมาณรายจ่ายประจำปี2,569นะคะพึ่งซึ่งเพิ่งเสร็จสิ้นการประชุมไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะดิฉันก็ต้องขอขอบคุณนะคะพรรร่วมรัฐบาลทุกพักค่ะที่ร่วมกันผลักดันร่างพระราชบัญญ,ญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี2,569นะคะจนผ่านในวาระที่2และวาระที่3ค่ะ แล้วก็นี่คือการมองเห็นร่วมกันนะคะว่าร่างกฎหมายฉบับนี้คือหัวใจสำคัญะค่ะในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายตามสัญญาที่เราได้ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนค่ะเช่นเดียวกันนะคะดิฉันก็ต้องขอขอบคุณพักฝ่ายค้านด้วยเช่นกันค่ะที่ได้ร่วมกันให้ข้อคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ตลอดการประชุม3วันที่ผ่านมานะคะสิ่งนี้แสดงให้เห็นค่ะว่า งบประมาณนั้นไม่ใช่เรื่องของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่เรื่องของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศค่ะดิฉันยืนยันนะคะว่างบประมาณปี2569นั้นไม่ใช่ตัวเลขที่อยู่แค่ในเอกสารไม่ใช่ตัวเลขที่รอยอยู่ในอากาศค่ะแต่นี่ค่ะคืองบประมาณนะคะที่เราจะนำไปเพื่อวางรากฐานของประเทศเพื่อนำไป ื้นฟูเศรษฐกิจนะคะแล้วก็นําไปแก้ไขปัญหาปากท้องค่ะพักเวืยอไทยยืนยันนะคะว่าเราจะมุ่งมั่นใช้งบประมาณทุกบาททุกสตางค์ค่ะอย่างมีประสิทธิภาพโปร่งใสและตอบโจทย์ชีวิตของพี่น้องประชาชนค่ะซึ่งหลังจากที่ร่างงบประมาณฉบับนี้ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปค่ะก็คือการพิจารณาของชั้นวุฒิสภา ซึ่งดิฉันเชื่อมั่นค่ะว่าทางวุฒิสภาจะเร่งรัดนะคะในการพิจารณาเพื่อเปิดทางให้รัฐบาลค่ะนำงบประมาณไปใช้จ่ายนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนนโยบายอย่างเร็วที่สุดค่ะซึ่งโครงการและนโยบายสำคัญที่จะใช้งบประมาณของปี2569ในการขับเคลื่อนนะคะก็ได้แก่นโยบาย20บาทตลอดสายค่ะเพื่อทำให้การเดินทางนั้นสะดวก รวดเร็วแล้วก็เข้าถึงง่ายและเป็นการลดรายจ่ายของพี่น้องประชาชนให้มีเงินเหลือใช้ในกระเป๋าค่ะเราจะนำไปใช้นะคะในการโครงการฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจชุมชนค่ะโดยเราตั้งเป้าไรายได้จากการท่องเที่ยวในปี2569นะคะอยู่ที่2.8ล้านล้านบาทโดยจะดึงนักท่องเที่ยวเข้าประเทศค่ะราว36ล้านคนเพื่อสร้างไรายได้ให้กับท้องถิ่นผู้ประกอบการ s m e และภาคบริการค่ะ ผ่านการโปรโมตการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวและการจัดอีเวนต,ต์ตลอดทั้งปีนะคะเราจะนำงบประมาณค่ะไปพัฒนาในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณสุขเพื่อที่จะรองรับสังคมสูงวัยนะคะและสิทธิประโยชน์ใหม่ๆค่ะและนำไปสร้างระบบการดูแลสุขภาพของคนไทยให้ครอบคลุมทุกกลุ่มค่ะเราจะนำงบประมาณนะคะไปใช้ในการจัดการภัยพิบตัติและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ เพื่อให้ท้องถิ่นนะคะมีความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบค่ะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแรงที่เป็นปัญหาเรื้อรังมาอย่างยาวนานและส่งผลต่อผลผล,ผลิตทางภาคการเกษตรนะคะนอกจากนี้ค่ะรัฐบาลเราก็ได้เริ่มมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเป็นรูปธรรมแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตข้าว ปีการผลิต2,568และ69นะคะโดยเป็นการจ่ายเงินช่วยเหลือไร่ละ1,000บาทสูงสุด10ไร้ค่ะครอบคุมทั้งนาปีและนาปรังโดยเริ่มเริ่จมจ่ายงวดแรกนะคะตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ค่ะโดยเงินทั้งหมดค่ะจะโอนเข้าบัญชีเกษตรกรนะคะที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อเป็นการลดความล่าชาและก็ต้นทุนในการทำธุรกรรมค่ะ เราก็มีส่วนของการพยุงราคารำไย,ยนะคะโดยรัฐบาลค่ะได้ร่วมกับสมาคมโรงลำไย,ยอบแห้งทางภาคเหนือตั้งจุดรับซื้อลำไย,ยเกรด a อที่กิโลกรัมละ13บาทจนถึงวันที่20กันยาย,ยน20สิสงหาคามนี้นะคะขอภัยค่ะพร้อมเสนอให้ทางคณะรัฐมนตรีค่ะออกมาตรการเพื่อเป็นการช่วยเหลือส่งเสริมนะคะดยจะจ่ายไร่ละ1,400บาทเพื่อเป็นการทดแทนรายได้ค่ะ โดยทั้งสองมาตรการนี้ค่ะมีเป้าหมายเดียวก็คือให้รายได้ถึงมือเกษตรกรอย่างเร็วที่สุดค่ะและทางพรรคเพื่อไทยนะคะเราก็ได้กำชับสอส,อสอค่ะให้มีการติดตามสถานการณ์นะคะในส่วนของจุดรับซื้อและก็ปริมาณการรับซื้อค่ะเพื่อที่จะนำปัญหานี้มาสะท้อนให้กับรัฐบาลนะคะเราจะได้แก้ไขปัญหาได้อย่างถูกจุดและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะประเด็นที่สค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คลิปเสียง10กิโลนะคะจากกรณีที่มีสสของพักประชาชนค่ะอ้างว่ามีบุคคลปริศนาโทรมาติดต่อเพื่อแลกกับคะแนนเสียงโหวตผ่านร่างพระราชบัญญัติกประมาณรายจ่ายประจำปีและ,ะร่างพระราชบัญญัติสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex พนะคะพร้อมมีการเปิดเผยคลิปเสียงยาว13นาที โดยสื่อความหมายว่าเป็นการมอบเงิน10กิโลและโยงว่าเป็นผู้ใหญ่เหนือรัฐบาลโดยไม่ปฏิเสธว่ามีความเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันขอยืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะและเป็นสิ่งที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลค่ะพรรคเพื่อไทยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆต่อการติดต่อดังกล่าวนะคะและเรายินดีให้มีการตรวจสอบในทุกมิติค,ค่ะ และขอเรียกร้องให้ทางสสของพรรคประชาชนค่ะรีบออกมาเปิดเผยชื่อนามสก,กุลเบอร์โทรศัพท์และข้อมูลค่ะที่จะทําให้เราสามารถสืบ,สสบค้นไปที่ตัวตนของบุคคลดังกล่าวได้นะคะบุคคลปริศนาดังกล่าวได้ตามที่ท่านได้มีการกล่าวอ้างค่ะเพื่อให้กระบวนการตรวจสอบนั้นเดิมหน้าและไม่ปล่อยให้ความคลุมเครือนี้ค่ะมาทําลายความเชื่อมั่นต่อระบบการเมืองของประเทศค่ะอีกทั้งในปัจจุบันค่ะ เรามีกลไกลต่างๆมากมายค่ะที่จะสามารถทําให้ความจริงเนี้มันชัดเจนขึ้นได้สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าสงสัยค่ะว่าเพราะเหตุใดพรรคประชาชนจึงยังไม่ทําให้ความจริงปรากฏและปล่อยให้เรื่องนี้อยู่ในความคุมเครือค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะมันเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยโดยตรงแต่ขนาดเดียวกันค่ะหากมันยังไม่มีการทําความจริงให้เรื่องนี้ปรากฏความเสียหาย ก็จะเกิดขึ้นกับทางพคประชาชนเองค่ะเพราะตอนนี้มันเริ่มมีคนเริ่มตั้งคําถามแล้วค่ะว่าตกลงแล้วนี่มันคือการเมืองใหม่ของพักการเมืองรุ่นใหม่หรือว่าเป็นการเมืองแบบเก่าของพักที่บอกว่าตัวเองเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่งั้นดิฉันก็ต้องถามนะคะว่าการเมืองใหม่กี่โมงการเมืองใหม่แบบใดค่ะที่ปล่อยให้สถานการณ์เรื่องนี้ยังคุมเครืออยู่แบบนี้นะคะซึ่งดิฉันต้องขอบอกเลยว่าณนะสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ ฝั่งรัฐบาลเวลานี้เรามีการทำงานร่วมกันอย่าเป็นเอกภาพค่ะดังนั้นจึงไม่มีความจำเป็นใดๆเลยค่ะที่จะต้องซื้อเสียงโหวตเพื่อจะผ่านร่างกฎหมายต่างๆค่ะประเด็นที่3นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะหลังจากที่เหตุปะทะตามแนวชายแดนได้เริ่มคลี่คลายนะคะรัฐบาลค่ะก็ได้ทำงานควบคู่นะคะทั้งในด้านความมั่นคง ด้านการทูตแล้วก็การเยียวยาประชาชนค่ะเราได้ยึดหลักสูงสุดว่าชีวิตและทรัพย์สินทรัพย์สินของประชาชนอธิปไตยและบุรณภาพแผ่นดินแดนนะคะต้องมาก่อนสิ่งอื่นใดค่ะและทุกการดําเนินการนะคะจะต้องยึดหลักตามที่ทั่วโลกนั้นยอมรับค่ะซึ่งในการประชุม RBC ซาคตะวันออกฝั่งจันทบ,บุรีและตราดเมื่อวันที่15-16สิสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ทั้งสองประเทศนะคะได้ยืนยันกรอบปฏิบัติ13ข้อตามที่ตกลงกันในเวที GBC เมื่อวันที่7สิงหาคมที่กรุงกลาลัมเปอร์ค่ะโดยประเทศไทยย้ำชัดค่ะว่าเราจะแก้ปัญหาโดยสัติวิธีในกรอบทวิภาคีภายใตยก้กติกาสากล พร้อมผักดันวาระเพิ่มเติม2เรื่องสําคัญนะคะนั่นก็คือ 1. เป็นเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดค่ะเพื่อคืนความปลอดภัยให้กับชุมชนในชายแดนนะคะและเรื่องที่2ค่ะเป็นเรื่องการปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติค่ะซึ่งที่ผ่านมาก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราได้รับความร่วมมือจากทางกัมพูชาเนี่ยน้อยกว่าที่คาดหวังไว้ค่ะ ซึ่งพักเพื่อไทยก็หวังนะคะว่าทางกัมพูชาจะพิสูจน์ถึงความจริงใจในการหารือครั้งถัดไปค่ะด้วยการสนับสนุนนะคะการเก็บกู้ทุนระเบิดอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็เร่งปราบสแกมเมอร์ให้เห็นผลชัดเจนค่ะและสำหรับกรณีสำหรับกรณีที่ทหารไทยนะคะบาดเจ็บจากทุนระเบิดสังหารบุคคลภายหลังข้อตกลงยุดยิงค่ะ ร,รัฐบาลก็ได้ดําเนินการประท้วงทางการทูตอย่างเป็นทางการนะคะและมอบหมายให้ทางกระทรวงต่างประเทศค่ะจัดทําบันทึกหลักฐานส่งไปยังคณะกลไกาภายใต้อนุสัญญาอาตอตว่าแล้วหลายฉบับพร้อมทั้งนัด,นดหมายนะคะทางทูตหลายประเทศค่ะลงพื้นที่ส่วนด้านการเยียวยาค่ะรัฐบาลก็ยังคงดําเนินมาตรการอย่างต่อเนื่องนะคะทั้ง ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจค่ะโดยทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้ตั้งคลินิกเคลื่อนที่และทีม MCAT ค่ะเพื่อนำไปฟุ้นฟูจิตใจประชาชนและเปิดสายด่วนสุขภาพจิต1323นะคะเพื่อให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะรวมถึงนะคะเราได้มีมาตรการช่วยเหลือค่านา้ำค่าไฟสำหรับครัวเรือนแล้วก็สูย์พักพิงในพื้นที่ค่ะที่จะ ได้รับการกดเว้นนะคะค่าน้ำค่าไฟในช่วงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะในส่วนของความเสียหายค่ะกระทรวงมหาดไทยโดยท่านบุญธรรมเวชยไทยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะได้สั่งการให้กรมโยธาธิการและผังเมืองค่ะตั้งศูนย์ตรวจสอบอาคารในเจ็ดจังหวัดชายแดนเพื่อเป็นการออกมาตรฐานการซ่อมแซมที่เร่งด่วนค่ะ โดยขณะนี้นะคะได้พบตรวจสอบตรวจสอบพบความเสียหายจำนวน300หลังใน4จังหวัดหลักก็คือบุรีรัมย์ศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานีค่ะเราได้มีการทยอยส่งมอบบ้านพักชั่วคราวนะคะให้ครอบครัวที่บ้านเรือนเสียหายแล้วเป็นจำนวน11หลังค่ะและจะทยอยส่งมอบเพิ่มเติมนะคะโดยดูจากผลการสำรวจและก็ความพร้อมของพื้นที่ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะดิฉันก็ขอย้ำนะคะว่า พักเพื่อไทยและรัฐบาลค่ะเราจะทำงานอย่างเต็มกำลังเพื่อแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในทุกด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจความมั่นคงและคุณภาพชีวิตค่ะและสำหรับพักเพื่อไทยค่ะงบประมาณทุกบาทคือความหวังและต้องถูกใช้เพื่อตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนค่ะขอบคุณค่ะ คุณนะคะ